AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ก็ครรชิต เหมรักษ์นายกสมาคมเครือข่ายผู้เลี้ยงกุ้งไทยนะครับซึ่งเรามีกลุ่มชมรมสหกรณ์สมาคมเนี่ยเป็นสมาชิกอยู่แล้วก็ในกลุ่มชมรมสหกรณ์เหล่านั้นก็มีพี่น้องเกษตรกรที่เป็นออยู่ในพื้นที่อย่างชมรมผู้เลี้ยงกุ้งจังหวัดปัตตานีสหกรณ์ผู้เลี้ยงกุ้งจังหวัดปัตตานีก็เป็นสมาชิกของเรานะครับทางจังหวัดต่างๆหลายๆจังหวัดนะครับก็ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันที่จะขับเคลื่อนผลักดัน ในเรื่องของผู้เลี้ยงเป็นหลักและก็ร่วมมือกับภาคส่วนอื่นๆในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมกุ้งครับ ก็ วันนี้เนี่ยทางพี่เล็กกฤษดาเนี่ยก็บอกว่า สมาคมเครือข่ายเนี่ยที่มีการพูดคุยกันหลายๆครั้งเนี่ยมีโครงการมีโปรเจกต์อะไรบ้างที่จะเข้าสู่กระบวนการในการช่วยเหลือหรือแก้ปัญหาหรือพัฒนาอุตสาหกรรมกุ้งกระบวนการการเลี้ยงกุ้งวิธีการการเลี้ยงกุ้งของเรานะครับ ประเด็นที่ งานได้ตั้งหัวข้อไว้ว่า ทางรอดของผู้เลี้ยงกุ้งเราเนี่ยเราจะมีวิธีการไหนเป็นความท้าทายหนึ่งที่จะ ทำกันต่อไปอย่างไรบ้างนะครับกุ้งขาวเราเลี้ยงกันมากุ้งกุลาดำเราเลี้ยงกันมาระยะเวลาสามสิบกว่าปีนี้นะครับเราก็เห็นปัญหาเห็นการเปลี่ยนแปลงเห็นโอกาสอะไรมากมายเห็นวิกฤตต่างๆกันมาโดยตลอดนะครับ ในส่วนที่ผมจะมาพูดเนี่ยก็คือเรื่องโครงการ พลังงานทางเลือกโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กกุ้งไทยคาร์บอนต่ำ ก็หลายๆเทรนด์หลายๆที่สากลต้องการนะครับก็เป็นเรื่องที่จะต้องมาอธิบายกันเราเลี้ยงกุ้งทุกคนเนี่ยนะครับเราก็ใช้ปัจจัยการผลิตเราใช้อาหารกุ้ง เราใช้พลังงานเราใช้ลูกพันธุ์เราใช้เวชภัณฑ์เราใช้เคมีภัณฑ์นะครับเราใช้แรงงาน หลายๆอย่างเนี่ยมันเป็นปัจจัยการผลิตมันเป็นต้นทุน ในต้นทุนเหล่านั้นนะครับก็ต้องไป ดูถึงมาตรฐานต่างๆดูถึงโอกาสต่างๆที่จะทำให้อุตสาหกรรมกุ้งของเราแข่งขันได้เพิ่มขีดความสามารถได้นะครับเราเลี้ยงกุ้งหนึ่งกิโลเนี่ยเราใช้อาหารไปประมาณห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ นะเราใช้ พลังงานไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากข้อมูลต่างๆเนี่ยที่เราเก็บข้อมูลกันมาโดยกรมประมงก็ดีหรือว่า องค์การ เกษตรอาหารและเกษตรสหประชาชาติเนี่ยครับ เอฟ เอ โอ เนี่ยเขาเขาเก็บข้อมูลไว้ค่อนข้างที่จะให้เราได้เอามา วิเคราะห์ที่จะดูว่าสามารถที่จะมาจัดการบริหารให้เกิดประสิทธิภาพอย่างไรบ้างนะครับกุ้งหนึ่งกิโลที่โดยทั่วไปเนี่ยเราเลี้ยงตลอดการเลี้ยงไปสามเดือนสี่เดือนเนี่ยเราต้องใช้พลังงาน ในการเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นตีน้ำสูบน้ำทั้งหมด สามสี่ เดือนเนี่ยท่านทราบไหมครับว่าใช้ไปเท่าไหร่นะครับกี่กิโลวัตต์จากข้อมูลที่เก็บมานะครับโดยค่าเฉลี่ยที่เป็นวิชาการที่มีการ ใช้เป็นข้อมูลฐานนี่อยู่ประมาณ ห้าจุดห้า กิโลวัตต์นะครับหรือประมาณ ห้า หน่วย ห้า ยูนิต หนึ่งหน่วย หนึ่ง ยูนิตเนี่ยครับคือหนึ่งกิโลวัตต์เนี่ย ถ้าเราจ่ายค่าไฟเนี่ยเราก็จ่ายประมาณ ห้า บาทโดยค่าเฉลี่ย ท่านลองคิดดูว่า ห้าจุดห้า เนี่ยคูณ ห้า บาทเนี่ยต่อกิโลกุ้งเนี่ยตลอดสามเดือนเนี่ยเราจะใช้ค่าไฟไปประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท เราเลี้ยงกุ้งหนึ่งตันเนี่ยเราต้องใช้ค่าพลังงานไฟฟ้าที่ต้องจ่ายให้การไฟฟ้าไปเนี่ยประมาณ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท ถ้าเราเลี้ยง กุ้งทั้งประเทศนะครับ ตัวเลขกลมๆนะครับที่เราเลี้ยงกันมาจาก เอ พี ดี หรือว่านอก เอ พี ดี ตีว่าสัก สามแสน ตันเนี่ย สามแสน ตันถ้าคูณไป ยี่สิบ บาทเนี่ยนะครับตันละ สองหมื่น หรือ สองหมื่นห้าพัน เนี่ยก็ประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน ล้าน เป็นค่าพลังงานไฟฟ้าที่เรามองไม่เห็นเราอาจจะเห็นอยู่ในฟาร์มของเราเราเลี้ยงกุ้งบ่อนี้ได้สิบตัน สิบตันถ้าตันละ สองหมื่น ค่าไฟ สองแสน ตลอดระยะเวลาสามเดือนสี่เดือนเนี่ยเดือนละ สี่ห้าหมื่นเดือนละ หกเจ็ดหมื่น ต่อหนึ่งบ่ออันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่ผมอยากจะมาพูดว่า ทำไมถึงต้องมีโครงการนะครับ กรมประมงก็ดีหรือภาคส่วนเกษตรกรเนี่ยนะครับในหลายๆส่วนเนี่ยที่ผมมีโอกาสไป ทำงานอยู่ในระดับ นโยบายของของราชการเนี่ยโดยเฉพาะก่อนหน้านี้นะครับได้มีโอกาสเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในคณะกรรมการนโยบายประมงแห่งชาติเนี่ยก็ได้ตระหนักในแผนปฏิบัติการของกรมประมงและก็ใน เรื่องของความต้องการของเกษตรกรมากมายนะครับว่าเราจะดำเนินการอย่างไง แล้วเข้าสู่นโยบายของภาคการเมืองนะครับว่า จะมีแนวทางมาตรการอะไรบ้างที่จะให้กุ้งเนี่ยมีความสำคัญเป็นจุดสนใจเป็นจุดโฟกัสเป็นจุดที่จะต้องจัดการให้มันดีขึ้นเพิ่มขีดความสามารถได้ขึ้น หลายท่านอาจจะได้ยินกุ้งเป็น วาระหนึ่งเป็นเรื่องประเด็นสำคัญที่จะต้องเป็นวาระแห่งชาติที่จะให้ความสำคัญขึ้นมาให้ได้นะครับ เราได้กำหนดกันมาแล้วก็โดยคณะกรรมการ บริหารจัดการห่วงโซ่การผลิตกุ้งทะเลและผลิตภัณฑ์เนี่ยที่เราเรียกสั้นๆว่าบอร์ดกุ้งหรือ shrimp Board นะครับเขาประชุมกันล่าสุดเมื่อวันที่ยี่สิบแปดสิงหาเมื่อ ปลายเดือนที่แล้วนะครับ ได้มีการ เห็นชอบในหลักการของวาระกุ้งแห่งชาติเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นมาตรการไปทั้งหมด สิบเอ็ด มาตรการนะครับใน สิบเอ็ด มาตรการนั้นแต่ละเรื่องเนี่ยซึ่งรายละเอียดอาจจะไม่พูดในเวทีนี้ที่มีเวลาจำกัดนะครับก็มีกิจกรรมที่จะต้องทำอยู่ถึง สามสิบหก เรื่อง ต้องใช้เงินงบประมาณที่จะต้องขับเคลื่อนเข้าไปประมาณ สองพัน กว่าล้านบาทนะครับ แล้วก็ในมาตรการที่สำคัญอยู่มาตรการหนึ่งคือมาตรการที่เก้านะครับเรื่องการพัฒนางานวิจัยและนวัตกรรมกิจกรรมใช้พลังงานทางเลือกโซลาร์เซลล์นวัตกรรมเพื่อลดต้นทุนค่าไฟฟ้า เนี่ยมันมีมันมีที่มาแบบนี้ ว่าเมื่อมีกิจกรรมอันนี้มาในมาตรการที่เก้านี่ใช้กรอบวงเงินประมาณไปประมาณหนึ่งร้อยหกสิบล้านบาทนะครับทีนี้ก็จะทำอะไร นะครับ ในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องต้นทุนก็ดีการนำพลังงานทางเลือกมาจากธรรมชาติมามาช่วยในการ เลี้ยงกุ้งเพื่อ เพื่อลด เพื่อเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็ดีนะครับเพื่อที่จะให้เราได้เห็นว่า เราใช้ไฟฟ้าเนี่ยเรามีแต่อุปกรณ์การใช้ไฟหรือกินไฟอย่างเดียวเรามีมอเตอร์มีปั๊มน้ำมีอะไรต่อแล้วต่อแล้วแต่แต่เราไม่ได้มีโอกาสคิดที่จะผลิตไฟฟ้ามาใช้กับอุปกรณ์ของเราบ้าง เราไม่มีโอกาสที่จะจัดการหาเครื่องผลิตไฟฟ้าที่ไม่มีวันจบสิ้นเทคโนโลยีนวัตกรรมโซลาร์ฟาร์มเนี่ยโซลาร์เซลล์เนี่ยครับเข้ามานานแล้วแต่เข้ามาสู่วงการกุ้งที่มีการกล่าวถึงในเชิงราชการเชิงนโยบายจริงๆที่เป็นตัวที่ชี้วัดและก็ประจักษ์ได้อยู่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมประมงทำโครงการโซลาร์เซลล์และก็การจัดการฟาร์มอัจฉริยะและก็ปรับปรุงฟาร์มเนี่ยตอนนั้นจำได้ก็เรียกว่าโครงการกจก หกสี่ เราเสนองบประมาณไปที่จะให้พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศเนี่ยยืมเงินได้คนละสามล้านบาท หนึ่งพัน คน นะครับเป็นเงิน สามพัน ล้านบาทแล้วชดเชยดอกเบี้ยให้ สามเปอร์เซ็นต์ จากดอกเบี้ยของสถาบันการเงินคือธกสเนี่ยสี่บาทนะครับเจ็ดบาทเนี่ยลดลดลงสามบาทเท่ากับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยจ่ายแค่สี่บาทต่อปีนะครับ ตอนนั้นเราทำโครงการนะครับของกรมประมงกับพี่น้องเกษตรกรเราตั้งเป้าไว้ หนึ่งพัน ราย หนึ่งพัน รายท่านเชื่อไหมครับว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าสู่ แหล่งทุนนี้ได้เนื่องจากมีข้อจำกัดเรื่องที่เราหลักทรัพย์บ้างเรื่องเครดิตบูโรบ้างนะครับมีคนเข้าโครงการได้ไม่ถึงไม่ถึง สิบ ยี่สิบ คนเท่านั้นเงิน สามพัน ล้านเราใช้ไม่ถึงหนึ่งร้อยล้านนะครับเป็นการเสียโอกาสดอกเบี้ยที่ได้รับการชดเชยที่อนุมัติมา ร้อยห้าสิบ ล้านบาทเนี่ยต้องคืนกลับไปให้กระทรวงพาณิชย์ที่มีเงินกองทุนนี้อยู่ก็เรียกว่ากองทุนรวมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรนะครับนั่นก็คือโครงการโซลาร์เซลล์ที่เราทำมาครั้งแรกตอนนั้นเราทำไปเนี่ยเราก็ดูว่าประมาณสามล้านบาทเพื่อที่จะให้เกษตรกรได้รู้จักโซลาร์เซลล์มันมีประโยชน์ยังไงมันคุ้มทุนยังไงมันมีประสิทธิภาพยังไงแล้วมันจะส่งผลต่อการเลี้ยงกุ้งในลักษณะที่เป็นคาร์บอนเครดิตของเราต่อไปในอนาคตกับประเทศผู้ซื้อได้อย่างไรอันนั้นคือเป็นแนวคิดที่ดำเนินการมาทีนี้ พอเราทำมาพักหนึ่งนะครับ ในโครงการเหล่านี้เนี่ย มันก็ ไม่มีการขยับอะไรมากมายนักทางสมาคมเครือข่ายผู้เลี้ยงกุ้งไทยตามที่ผมได้กล่าวนำเรียนไปแล้วนะครับในส่วนของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยซึ่งผมเองก็ก็พูดคุยเรื่องนี้โดยตลอดนะครับ พี่เล็กกฤษดาบอกว่าถ้ายังไงก็มาบอกเล่ากับพี่น้องเกษตรกรบ้างว่าสมาคมเครือข่ายผู้เลี้ยงกุ้งไทยเนี่ยในภาคผู้เลี้ยงกุ้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกุ้งขาวเวเนไมกุ้งกุลาดำหรือว่ากุ้งก้ามกรามที่พี่ประกอบพูดให้ฟังเนี่ยนะครับว่ามีโครงการอะไรที่จะทำบ้างสักเรื่องสองเรื่องที่จะสู่อันที่จริงแล้วมีหลายโครงการแต่อยากจะเล่าโครงการนี้นะครับว่าจะดำเนินการยังไงเมื่อวานนี้มีการประชุมคณะกรรมการสมาคมเครือข่ายผู้เลี้ยงกุ้งไทยและก็สมาชิกที่โรงแรมเนี่ยที่นี่นะครับเมื่อวานประชุมตั้งแต่บ่ายสองไปถึงหกโมงถึงทุ่มหนึ่งได้เชิญกรมประมงมานะครับได้นำหนังสือถึงท่านอธิบดีบอกว่าได้มาช่วยชี้แจงเรื่องโครงการพลังงานทางเลือกมาชี้แจงเรื่องต่างๆให้กับคณะกรรมการสมาคมสมาชิกเนี่ยได้ทราบว่า กรมประมงทำอะไรบ้างเรื่องสารตกค้างก่อนขายเป็นยังไงปัญหาอุปสรรคความก้าวหน้าเป็นยังไงเรื่องวาระกุ้งแห่งชาติไปถึงไหนอย่างไงนะครับเรื่องของพลังงานทางเลือกนี้เป็นยังไงเมื่อวานนี้ก็มีการพูดคุยทำความเข้าใจไปกับกลุ่มชมรมสมาชิกแต่ละจังหวัดไปแล้วเบื้องต้นนะครับทีนี้ผมก็อยากจะมาพูดต่อนิดหนึ่งว่า ในโครงการนี้เนี่ย ได้มีการ พูดคุยกันและก็เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนขึ้นนะครับเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วเนี่ยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยท่านอรรถกร ศิริลัทธยากรเนี่ย รัฐมนตรีเกษตรคนปัจจุบันเนี่ยที่ที่ที่รักษาการอยู่ ลงไปที่สุราษฎร์ทางชมรมผู้เลี้ยงกุ้งท่าทองเนี่ยโดยคุณยุทธนารัตโนคุณชนะดีบุปผาคุณพิสิทธิ์ที่เป็นกรรมการหลักเนี่ยได้ทำหนังสือถึงท่านรัฐมนตรีรัฐมนตรีก็ส่งหนังสือไปให้กรมประมง ได้บรรจุเข้าไปในการประชุมชิมบอร์ดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาว่า เราจะดำเนินการโครงการโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กนี้เพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกรอย่างไรได้บ้างนะครับทางสุราษฎร์ธานีเนี่ยทำโครงการไปประมาณห้าร้อยคน ใช้งบประมาณไปประมาณยี่สิบกว่าล้านบาทนะครับที่นำเสนอไป อพอเข้าไปประชุมชิมบอร์ดเมื่อวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยผม เป็นคณะกรรมการอยู่คนหนึ่งก็เห็น ตัวเลขเห็นโครงการเห็นข้อมูลอยู่ ประกอบกับกรมประมงเนี่ยนะครับมีโครงการอยู่แล้วจากวาระแห่งชาติก็ดีและเป็นประเด็นของ เอ่อเรื่องสมัยท่านนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยที่เราได้ยินข่าวว่ามีการนำข้าวกุ้งมา สามแสน ตันแล้วก็ให้ชี้แจงให้กรมประมงชี้แจงและต้องการอะไรที่จะแก้ปัญหาบ้างหนึ่งในนั้นก็มีโครงการพลังงานทางเลือก กรอบตัวเลขและโครงการที่กรมประมงยกร่างที่จะเสนอเพื่อแก้ปัญหาเรื่องนั้นที่จะเสนอไปยังงบกลาง งบช่วยเหลือเป็นงบกลางเนี่ยเป็นงบประมาณทั้งหมดห้าสิบสองล้านบาทนะครับทีนี้ผมก็เห็นช่องทางว่างบกลางเนี่ยถ้าเราขอไปกว่าจะได้ผ่านกระบวนการวิธีงบประมาณเนี่ยในระบบ ราชการเนี่ยค่อนข้างยากและช้ามาก แล้วน้อยน้อยโครงการมากที่จะมีโอกาสได้รับงบประมาณ แต่ที่เราเคยใช้งบประมาณมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรทั่วไปก็ดีหรือพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งก็ดีนะครับ เราใช้เงินจาก คณะกรรมการนโยบายมาตรการและนโยบายช่วยเหลือเกษตรกรที่มีอยู่ในกระทรวงพาณิชย์ก็เรียกว่ากองทุนรวมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร นะครับถ้าเราคุ้นๆแต่เราไม่รู้จักกองทุนนี้นะครับที่มีงบประมาณอยู่สัก สองสามพันล้านที่ ใช้ช่วยเหลือชดเชยเยียวยาให้กับกลุ่มเกษตรกรเป็นพืชเป็นสัตว์อยู่หลายกิจกรรมและช่วยกุ้งเรามาหลายครั้งแล้ว ที่เรา มีโครงการยี่สิบบาทนะครับเรามีโครงการที่ผมกล่าวมาแล้วว่าโครงการโซลาร์ฟาร์มขนาดใหญ่ที่ชดเชยดอกเบี้ยสี่ร้อยกว่าล้านบาทนั่นแหละคือที่เราใช้เงินกองทุนนั้นผมก็ได้เสนอท่านประธานนะครับท่านอธิบดี ท่านบัญชาเนี่ยว่าขอ เสนอโครงการเนี้ย ให้ไปช่องทางงบประมาณจากกองทุนรวมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรจำนวนห้าสิบสองล้านบาทที่ประชุมก็เห็นชอบนะครับเห็นชอบแล้วเห็นชอบในหลักการว่าให้กรมประมง ดำเนินการทำโครงการอันเนี้ยโซลาร์ฟาร์มขนาดเล็กเนี่ย หนึ่งพัน ราย ทำหนึ่งต่อหนึ่ง นะครับหมายถึงคนละครึ่งโครงการคนละครึ่งในงบประมาณชุดหนึ่งประมาณไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งพันรายเนี่ยให้เกษตรกรสมทบหนึ่งชุดและก็ รัฐจะช่วยหนึ่งชุดอุปกรณ์จะมีแผงโซลาร์ฟาร์มประมาณสี่แผงมีมอเตอร์นะครับมีตัว control ตู้ control นะครับซึ่งทางเทคนิคเดี๋ยวทางกรมประมงทางดรชัยวุฒิเนี่ยก็จะดำเนินการ ทีนี้พอเป็นถึงขนาดนี้นะครับเห็นชอบในหลักการ กรมการค้าภายในที่ดูแล เงินกองทุนอันนี้อยู่ เขาก็เป็นคณะกรรมการ shrimp Board อยู่ด้วยนะครับเขาก็พูดในแนวทางวิธีการที่จะเป็นช่องทางนำเสนองบประมาณตัวนี้ที่จะช่วยนะครับก็คิดว่า ก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหา ในเบื้องต้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับคณะกรรมการกองทุนรวมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรเนี่ยเป็นผู้พิจารณาอนุมัติอีกทีหนึ่ง ในหลักการอันนี้นะครับที่เราทำการศึกษาข้อมูลมาหลายๆอย่างก็คิดว่าเวลาจำกัดผมอาจจะไม่ลงรายละเอียดเท่าไหร่นะครับเกษตรกรที่จะดำเนินการทั้งหมดเรามีพื้นที่เลี้ยงกุ้งตามกฎหมายอยู่สามสิบห้าจังหวัดทั่วประเทศนะครับที่จะต้องจดแจ้งเป็นผู้ประกอบการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจสคเนี่ยครับ โครงการนี้เราจะนำร่องเป็นเฟสแรกระยะที่หนึ่ง หนึ่งพัน ราย อุปกรณ์ สองพัน ชุด รัฐออก หนึ่งพัน ชุดชุดละ ห้าหมื่น เป็นเงินประมาณห้าสิบล้านเกษตรกรต้องออกชุดหนึ่ง นะครับจะได้สองชุด ลองคิดดูตัวเลขข้อมูลที่เราคำนวณทางเทคนิคทางวิศวะว่าแผงโซลาร์เซลล์หนึ่งแผง ขั้นต่ำอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับต่อแผงหรือหกร้อยวัตต์หรือเจ็ดร้อยวัตต์ก็แล้วแต่แต่ถ้าเฉลี่ยห้าร้อยห้าสิบวัตต์เนี่ย สามารถที่จะผลิตไฟ วันหนึ่งที่มีแสงจ้าๆอยู่ประมาณสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงเนี่ยได้ประมาณ สองพันสองร้อย วัตต์หรือ สองพัน กว่าวัตต์ ถ้าคิดเป็นเงินแล้วนะครับเท่ากับสองยูนิตหรือสองหน่วย นะครับถ้าหน่วยละห้าบาทต่อแผงเนี่ยเราสามารถที่จะผลิตไฟฟ้าได้ประมาณเกือบสิบบาทต่อวัน ถ้าเราได้ แผงไปคนละแปดแผงเป็นโรงงานผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กที่ใช้กับมอเตอร์ตัวหนึ่งสามแรงม้านะครับเป็น brushless หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ทางเทคนิคนะครับ ก็สามารถที่จะประหยัดค่าไฟเราได้ต่อชุดมอเตอร์หนึ่ง ต่อวันเนี่ยประมาณแปดสิบบาทท่านลองคูณไปดูสามสิบวัน แปด สาม ยี่สิบสี่ สองพันสี่ สองพันห้า ถ้าคิดไปตั้งปี นะครับเดือนละ สองพัน กว่าบาทปีละ สองสาม หมื่น ท่านลองคิดต่อไปอีกว่าถ้า หนึ่งพัน รายนะครับคูณไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะมี ลดค่าใช้จ่ายไปประมาณ สามถึงสี่สิบ ล้านบาทต่อปีนะครับเราสามารถจะผลิตไฟนี้ได้จำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับและก็ที่สำคัญเนี่ยเรายังไม่เข้าใจเทคโนโลยีเรายังไม่รู้เทคนิคเราไม่รู้คุณประโยชน์เราไม่รู้ปัญหาในการดำเนินการครั้งนี้เรามีเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งที่ขึ้นทะเบียนไว้จำนวนหมื่นกว่ารายเนี่ยนะครับตั้งรายเล็กรายย่อยพื้นที่เกินสี่สิบไร่มากกว่าสี่สิบไร่ก็แล้วแต่นะครับเมื่อวานก็คุยกันในที่ประชุมว่าถ้ายังไงเนี่ย นะครับ ก็จะสำรวจความสนใจว่าโครงการนี้เดี๋ยวหลังจากวันนี้คิดว่าผมในฐานะนายกสมาคมเครือข่ายเนี่ยก็จะแจ้งแบบ แบบสอบถามความสนใจแบบความต้องการว่าโครงการโซลาร์ฟาร์มขนาดเล็กนี่ที่เราจะใช้จะช่วยจากภาครัฐที่จะเสนอโครงการเนี่ยแต่ละจังหวัดมีความสนใจหรือไม่เท่าไหร่ ในหลักการก็หนึ่งต่อหนึ่ง หรือโครงการคนละครึ่งกันในงบประมาณ หนึ่งแสน บาทเนี่ยรัฐช่วย ห้าหมื่น บาทเราต้องออกเอง ห้าหมื่น บาทได้ประมาณสองชุดในส่วนรายละเอียดเทคนิคต่างๆถ้าโครงการผ่านการพิจารณาแล้วทางกรมประมงทางคณะกรรมการเนี่ยก็จะมาให้รายละเอียดเราในการตัดสินใจที่จะร่วมโครงการนะครับถ้าหากว่าเกิน หนึ่งพัน รายทั่วประเทศเนี่ย ก็อาจจะมีเฟสสองเฟสสามที่จะพยายามที่จะทำให้มากที่สุดในการผลิตไฟฟ้าใช้เองจากโซลาร์ฟาร์มในช่วงกลางวันนะครับเราเราไม่ได้มีแบตเตอรี่ที่จะใช้ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่อย่างไรก็ตามพี่น้องเกษตรกรอาจจะไม่ทราบโครงการเหล่านี้นะครับ ว่าจำนวน หนึ่งพัน รายเนี่ยคนละสองชุดนะรัฐออกครึ่งหนึ่งเราออกครึ่งหนึ่ง ซึ่งในงบประมาณห้าสิบกว่าล้านเนี่ยก็สามารถที่จะดำเนินการได้ของรัฐห้าสิบของเกษตรกรห้าสิบเท่ากับหนึ่งร้อยล้านท่านลองคิดดูถ้าเราซื้อโซลาร์เซลล์หนึ่งร้อยล้านเนี่ย สามารถที่จะผลิตไฟได้เท่าไหร่แต่หนึ่งร้อยล้านนี้กระจายอยู่ทั่วประเทศ เมื่อวานเนี่ยมีการพูดคุยกันว่า วันนี้เนี่ยเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรเราทำโซลาร์ฟาร์มโซลาร์เซลล์ในฟาร์มกุ้งเนี่ยบางคนทำห้าสิบกิโลวัตต์ร้อยกิโลวัตต์ โกอูดสุราษฎร์ก็ดีโกแอดกระบี่ก็ดีหรือหลายๆจังหวัดที่ที่ดำเนินการแล้วเนี่ยครับ เรายังไม่มีฐานข้อมูลว่า โซลาร์เซลล์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กมีทั้งหมดกี่แผ่นอยู่ในฟาร์มกุ้งของเราที่เป็นโรงงานผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์เป็นพลังงานสะอาดอันนี้ ก็อยากจะให้ทางกลุ่มชมรมต่างๆเนี่ยได้สำรวจด้วยว่ามีการใช้โซลาร์เซลล์แล้วเท่าไหร่อันนี้จะเป็นฐานข้อมูลหนึ่งที่จะไปเคลมคาร์บอนเครดิตต่อไปของแต่ละฟาร์มว่าเราไม่ได้ใช้ไฟฟ้าจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็คือเป็นโครงการที่เราได้เห็นถึงประสิทธิภาพและก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและประหยัดค่าไฟให้เราด้วยและก็เป็นสิ่งที่เราทำได้แล้วก็เรียนรู้ศึกษาทางเทคนิคทางคุณประโยชน์ทางประสิทธิภาพ ทางปัญหาที่จะแก้และก็ใช้ประโยชน์ในโครงการอันนี้ได้นะครับก็คิดว่าในเรื่องโครงการโซลาร์ เซลล์ขนาดเล็กเนี่ยมันจะเป็นตัวหนึ่งที่จะตอบโจทย์ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ในระยะไม่ไม่กี่เดือนนี้ก็คิดว่าหลังจากนี้เงินที่จะช่วยเกษตรกรนี้มีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องผ่านงบประมาณประจำปีแล้วเพียงแต่กระบวนการที่จะยกร่างโครงการนำเสนอไปยังกระทรวงพาณิชย์เนี่ยอยู่ที่กรมประมงซึ่งตอนนี้รายละเอียดก็คืบหน้าไปเมื่อวานเนี่ย ทางผอ.
กองวิจัยพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งผอมนตการเนี่ยผอแปมของเราเนี่ยครับทางผู้เชี่ยวชาญดรธิดาพรดรชัยวุฒิน้องๆหลายคนเนี่ยก็นั่งอมยิ้มกันว่าเดี๋ยว ทางเกษตรกรเนี่ยเดี๋ยวยินดีที่จะเร่งรีบทำให้เร็วที่สุดแล้วก็พวกเราเนี่ยก็ฟังข่าวดูจะได้ส่งข่าวเดี๋ยวจะให้ทางพี่ชนะเนี่ยส่งข่าวไปในกลุ่มไลน์ต่างๆแล้วก็ได้ส่งต่อว่าจะดำเนินการอย่างไงเราต้องมีพลังในการผลักดันขึ้นไปนะครับก็คิดว่าคงคงจะได้เวลาเพราะผมผมจะดูเวลาเขาให้ถึงเที่ยงยังอีก สองสาม นาทีเพราะว่าถ้าผมพูดไม่เสร็จท่านก็ไม่ได้กินข้าวเพราะนั้นที่ท่านฟังผมเสร็จก็เดี๋ยวจะให้ไปกินข้าวนะครับ ถ้าท่านไหนที่น้อยใจไม่กินก็อยู่ที่นี่ก็ได้ก็ฟังต่อบ่ายโมง นะครับถ้าไม่หิวนะก็ เล่าให้ฟังมากกว่าในเรื่องของโครงการเป็นโครงการหนึ่งที่กลุ่มเกษตรกร สมาคมเครือข่ายผู้เลี้ยงกุ้งไทยเนี่ย นะได้ได้ตระหนักเรื่องนี้ที่จะทำด้วยนะครับเรามีกลุ่มชมรมที่ตั้งตั้งต้นมานะพี่ไก่มาแล้วพี่ยุทธนารัตโนเนี่ยซึ่งจะพูดด้วยช่วงบ่ายเนี่ยเป็นประธานชมรมท่าทองเนี่ยเป็นผู้เสนอ หนังสือไปให้รัฐมนตรีอัตกร เมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วและก็ได้บรรจุไว้ในวาระการประชุมของ Shrimp Board และก็ผมก็ไปส่งต่อคณะกรรมการ Shrimp Board ก็เห็นชอบในหลักการเพียงแต่ว่าอาจจะมี ข้อมูลต่างๆที่จะต้องประชาสัมพันธ์และก็ทำความเข้าใจให้กับพี่น้องเกษตรกรที่จะร่วมโครงการว่าโครงการนี้เป็นโอกาสโครงการหนึ่งนะครับท่านถ้าท่านสนใจจริงนะครับ เรามีเกษตรกร ทั่วประเทศนี้มากมายนะครับแต่เพียงแต่ว่าถ้าเราเริ่มต้นในบ่อเราสักตัวสองตัวนี่ตีเฉพาะกลางวันที่ประหยัดไฟได้นะครับสลับกับตัวที่เราใช้ไฟหลวงอาจจะมีระบบสวิตชิ่งที่จะใช้ไฟให้แรงดันมันเสถียรใช้กับเครื่องตีน้ำที่ไม่ใช่ว่าแสงน้อยแสงมากแล้ว มันขึ้นวงรอบรอบของการตีน้ำไม่ได้นะครับอันนี้เรื่องเทคนิคเดี๋ยวค่อยมาพูดกันอีกทีหนึ่งที่เป็นข้อสงสัยในเบื้องต้นเนี่ยผมมาเล่าให้ฟังมาบอก ให้พี่น้องเกษตรกรทราบว่าตอนนี้ทางกรมประมงทางสมาคมเครือข่ายผู้เลี้ยงกุ้งไทยและก็ชมรมผู้เลี้ยงกุ้งต่างๆชมรมผู้เลี้ยงกุ้งท่าทองเนี่ยนะครับได้เริ่มต้นผลักดันเรื่องนี้เป็นจริงเป็นจังแล้วก็จะตามเรื่องนี้มาเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรต่อไปนะครับในนามของ สมาคมเครือข่ายผู้เลี้ยงกุ้งไทยต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้รับฟังและก็ได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ชี้แจงในส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับเดี๋ยวค่อยๆทยอยมาก็ฝากทางกรมประมงด้วยนะครับโครงการนี้ให้เร่งรัดเร่งรีบในเดือนสองเดือนนี้จะเสนอโครงการให้เร็วที่สุดเพราะทางกรมค้าภายในเนี่ยนะครับทางกองทุนกบทเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะสนับสนุนอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของ โลกลดโลกร้อนนะครับเป็นพลังงานสะอาดเป็นเรื่องของโลกสีเขียวเป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องใช้เป็นตัวชี้วัดหนึ่งในการทำกิจกรรมต่างๆของเรานะครับก็ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้กับการพูดคุยบอกเล่าในงานกุ้งใต้ล่างของพวกเรานะครับเป็นวิธีการหนึ่งที่จะนำไปสู่ความท้าทายที่จะให้พวกเราอยู่รอดต่อไปครับขอบคุณมากครับ